สวัสดีค่ะแม่ครูแม่ครู
ครับสวัสดี
สวัสดี
ลัดดานะ
ครับ
ค่ะ แม่ครู
คะ
ค่ะ
ค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะส
ะ
จ้า
วัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเนาะ
แม่ครูลัดดา อ๋อช่องเหรอคะ
อ๋อ ช่อง
อ๋อมีช่องป้าทิพย์
ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะช่องป้าป้าทิพย์ Channel
อินดี้พา
ค่ะ
อินดี้พารวยแล้วก็ป้าโยพารวย
รวย ค่ะ ปโยพารวย
แล้วก็
คนเมืองตาก Channel
อ๋อคนพล
คนเมืองตากพารวยครับ
คนเมืองตากพารวย
ค่ะ วันนี้
ทุก สวัสดีทุกทุกช่องนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
คือวันนี้เป็นวันเตรียมงานเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้ผลไม้เก้าอย่าง ให้แก่องค์พ่อปู่พญานาคทุกพระทุกพระองค์ ปู่องค์ดำพญางูใหญ่ รวมทั้งเทพเทวดาทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ที่สำคัญคือพ่อผมหอมแม่หมวยนางนีนะคะ แล้วก็ปู่แปดโศกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่แม่ไหว้ในวันนี้ เอ้าในวันพรุ่งนี้คือทำไมถึงได้ไหว้คะ
คือเพราะว่าหวยเข้าค่ะ
หวยเข้า
ค่ะ
ต้องทำให้ถูกเนาะ
ใช่ค่ะ
ท่านได้หาแนวทางให้ เอฟ ซี
อะไรนะคะ
ได้ให้แนวทาง เอฟ ซีถูกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ให้แนวทาง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านถูกค่ะ สามเจ็ด
ได้ ได้แบ่งปันแนวทางนะครับ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แบ่งปันแนวทาง <chuckles>
ก็มีผลไม้เก้าอย่างเนาะได้เตรียมแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบายสีด้วยนะคะ
เตรียมแล้ว ค่ะ
บายส
ค่ะ
ี
อ๋อ บายศรี
คู่
บายสีคู่
สองคู่เนาะ
สองคู่นะคะ
สองคู่ค่ะ
ค่ะ คู่ใหญ่กับคู่เล็กค่ะ
บายสีเทพ
ค่ะ
คู่ใหญ่ แล้วก็มีบายสีปากชาม
ปักชาม
ค่ะ
คู่เล็กจ้ะ ของปู่แปดโศกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าศาลปู่แปดโศกก็เนาะผุพังจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเอาบายสีใหญ่เลยก็ไม่ได้ เพราะวางไม่ได้เนาะ
ค่ะ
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 เป็นศาลเล็กๆ แล้วก็ผุด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ หากแม้ว่าเนาะพ่อให้ตลอดเนาะ อยากขอบารมีพึ่งบารมีองค์พ่อปู่พญางูใหญ่
ค่ะ
องค์ปู่ดำแสนสิรินาคราช ปู่ศรีสัตนาคราช ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา องค์พ่อจตุคามรามเทวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาพ่อผมหอมแม่หมวยนางมีปู่แปดโศกรวมทั้งเทพเทวดาทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ลูกได้เอ่ยไม่ได้เอ่ยก็ดีเนาะให้มารวบรวมเนาะ
ค่ะ
เสริมสร้างพลังบารมีบันดาลโชคลาภให้แก่ลูกร่างคือแม่ครูลัดดาหงสมศรีลูกนาคีที่พ่อเรียกแต่ลูกนาคีเนาะ
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละลูกเขาขอพึ่งบารมีพ่อปู่เพื่อได้เป็นแนวทางแบ่งปันช่อง YouTube ทุกช่องที่ได้มาถ่ายทำณวันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ที่ได้ร่วมโมทนาบุญ
ที่ได้ ร่วม
ค่ะ
เอ่อที่ได้ร่วม
อนุโมทนา ปัจจัย
ปัจจัยมาช่วยซื้อผลไม้ที่จะไหว้ในพรุ่งนี้แม่แม่ครูลัดดาขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่ได้รวบรวมมีจิตใจศรัทธาโอนปัจจัยมาช่วยแม่ครูได้ซื้อผลไม้ได้ไหว้พรุ่งนี้ขอขอบคุณมากนะคะพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามนะคะ ติดตามตัวเลขต่อ
ค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้
งวดนะคะ
ค่ะ
ก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามทางช่องป้าทิพย์ Channel
ค่ะ บาทิพย์ Channel
อินดี้พา
ค่ะ
อินดี้พารวยป้าโยพารวย
รวยค่ะ
คนเมืองตาก Channel
คนเมืองตาก Channel นะคะ
ครับคนเมืองตากพารวยเนาะ
โอ้คนเมือง
ครับ
สองช่อง
ตากพารวยนะคะ
สองช่องครับ
ใช่ค่ะโปรดติดตามด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เจ้าขา
ครับในวันที่เท่าไหร่ครับในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง
ครับ
วันอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
สองห้าหกเจ็ดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
พรุ่งนี้จะจุดธูปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่ต้องที่รอเลขธูปของแม่ครูลัดดาเนาะก็พรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง
อืม
ปู่ดำแสนสิรินาคราชค่ะ
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลนี่แหละค่ะ
พญางูใหญ่ จุดธูปวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสอง
ปู่ใหญ่นี่มาเข้าฝันบ่อยไหมครับมาเข้าอ่ามานิมิต
กันยาหกเจ็ดนะคะ
ใช่ค่ะมานิมิตตั้งแต่ยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่จ้ะ
ไหม ครับ ครับ
คือฝันกลางวัน
อืม
ฝันกลางวันนอนดูดูแม่ที่ป่วยเนาะเพลียแล้วก็นอนหลับกลางวันแม่ก็หลับ
ค่ะ
เผลอหลับไป
ใช่ค่ะ
ครับ
เมื่อเมื่อสามปีที่แล้วนะคะย้อนหลังนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ๆเพิ่งมาใหม่นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าอ่าฝันกลางวันว่าถือครูไปไปหาขุดปู ก็ไปเห็นรูหนึ่งไปขุดยิ่งแต่เป็นโพรงใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นนึกว่าเป็นกบ ทีนี้ก็เอาเสียมอะไปสับ เป็นงู
อ๋อ
ก็วิ่งหนี วิ่งหนีแต่งูนั้นไม่ได้ทำอะไรนะคะไล่แต่มีงูมาจากทิศตะวันออก งูใหญ่ดำเท่าขาแข้งค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มารัดเอาเลย
อ๋อ
รัดจากเอวมาหาอก รัดตะโกนยังไงก็ยิ่งแต่รัดยิ่งแต่โกนตะโกนยิ่งแต่รัด เหงื่อจน จนเต็มตัวนะจ๊ะ
ค่ะ
อืม
ตะเกียกตะกายเรียกให้แม่ช่วยแม่ก็ไม่ได้ยินเนาะ
ค่ะ
จนสะดุ้งตื่นมา งูนั้นไม่ได้ออกจากร่างเลยค่ะรัดอยู่อย่างนั้นแหละรัดจนล้มอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
จำได้ติดตาเลยจ้ะ นั่นเลยค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่ตรงนี้ได้สองปีเมื่อปีหกห้าผมก็มาเป็นแม่หมวยนางนีพ่อผมหอมเป็นสองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ใช่เป็นสองเป็นก่อนวันเข้าพรรษา เป็นวันพระเป็นเดือน
อืม
กรกฎาคมกรกฎาแล้วก็สิงหาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะกรกฎาคมปลายเดือนกรกฎาคม แล้ว มาเป็นข้างขวาเป็นวันพระ ทีนี้ข้างหนึ่งก็ยาวอยู่เคียงเอวตกเอว
ค่ะ
แล้วแม่ครูก็ตกใจว่าเอ๊ะพ่อจ๋าทำไมมาเป็นแบบนี้มาก็มาให้สวยให้งามนะพ่อนะมาช่วยให้ลูกพ้นทุกข์พ้นยากลูกลำบากเหลือเกินนะพ่อนะ ก็พนมมือขอนะคะ ทีนี้พอวันพระถัดมาก็มาเป็นอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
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 เป็นอีกข้างหนึ่งก็ได้เสมอกันมาทุกวันนี้
ค่ะ
ทีนี้วันวันที่หนึ่งสิงหาฝันเห็นเต่าก็ตีเลขหนึ่งสี่ ก็บอกชาวบ้านเขาขี่จักรยานผ่านบ้านก็เขาถามว่า ได้เลขอะไร หนึ่งสี่ค่ะบอกเขาตัวตัวเดียวหวยออกหนึ่งสี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสิงหาคม
ค่ะ
คืองวดแรก
ค่ะ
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 ปีนี้ใช่ไหมครับ ปีนี้
ปีที่ที่ผมเป็นน่ะ
ไม่ไม่
สองปี
ปีหกห้า
ไม่ที่ที่ที่
สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
บอกบอกบอกเลขเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีหกห้าใช่ไหมคะ
ปีหกห้าวันที่หนึ่งสิงหา
ปีหกห้านะครับ ครับ
อืม
จ้ะ
เป็น
หนึ่งสิงหาหกห้า
บอกหนึ่งสี่ตัวเดียว
ครับวันที่หนึ่ง
คือมาหนึ่งสี่ตรงๆเลยจ้ะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ผมแม่ครูก็เพิ่งเป็นมาได้สองปี
ได้สองปีค่ะเข้าพรรษา
ค่ะ
อืม
นี้ก็ หกห้าหกหกหนึ่งปีเนาะสองปีปีนี้แหละจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เข้าพรรษาปีนี้ก็คือขวบสองปีค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้ววันที่หนึ่งสิงหา ปีนี้ก็ออกสี่หนึ่ง
ค่ะ
อืม ปี
อืม
ค่ะ
นั้นออกหนึ่งสี่ปีนี้ออกสี่หนึ่ง
ชนชน ชนครบรอบ
ใช่ค่ะ
อืม
ตั้งตั้งตั้งแต่บอกเลขเขาถูกก็ทีนี้ก็ถูกมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีสามตัวมีสองตัวก็มี
โอ้สามตัวด้วยนะครับ
อืม
ใช่ล่างบนเลย
อืมครับโอ
อืม
ใช่ค่ะ
้
หนึ่งศูนย์หกกับหนึ่งห้าเมื่อปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้ว
ทั้งล่างทั้งบนเลยจ้ะ แล้วหนึ่งศูนย์หกมาต่อกันสองงวดเลยเนาะ
สามตัวเลยเลยครับ
ใช่ค่ะหนึ่งศูนย์หกนะมาติดกันเลยไม่ใช่เหรอตอน
อืม
ปีปีที่แล้วหรือเปล่าคะ นั่นแหละจ้ะ
เราเห็นแม่รัตดาพูดถึงเมื่อกี้ว่าอยู่กับดูแลแม่
ใช่ค่ะดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงแล้วก็พี่สาวป่วยทางเป็นโรคจิตเวชจ้ะ
อ๋อ
แล้ว
รับยาทุกเดือนฉีดยา
แม่
อืม
ทุกเดือน
แล้วแม่รัตดาก็ดูแลคนเดียว
ใช่ค่ะลูกสาวก็คลอดลูกก็เป็นเลือดจาง
คนเดียวสอง ค่ะ แม่รัตดาก็อยู่คนเดียวเนาะ
คนไข้สามคนก็ดูคนเดียวจ้ะ
ดูคนเดียวนะคะ
แม่ครูระดามีอะไรจะฝากอ่าผ่านสื่อนะครับ มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
อืม
บอก เอฟ ซี เนาะ ว่า
อืม อืม
เอาค่ะ แม่ครูขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่ได้สมทบทุนมาเนาะเป็นปัจจัยได้ซื้อผลไม้ เซ่นไหว้พรุ่งนี้ผลไม้เก้าอย่างแล้วก็มีบายสี เทพบายสีคู่หนึ่งคู่หนึ่งคู่แล้วก็บายสีปากชาม หนึ่งคู่ค่ะไหว้องค์ปู่ที่ตำหนัก ทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาลแล้วก็ ปู่แปดศอกนะคะ แม่ครูขอขอบพระคุณมากนะคะพรุ่งนี้ก็ขอติดตามนะคะทางช่อง มาใหม่นะคะ
ค่ะ
อ่าป้าทิพย์
ค่ะ
Channel
ค่ะ
อินดี้พารวย
อินดี้พารวยป้าโยพารวย อ่าพี่
คนเมืองตาก Channel
พี่พลเมืองตาก Channel
อ้าวคนเมืองตากพารวยครับ
ค่ะ คนเมืองตากพารวยค่ะขอขอให้ติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณแม่ครูลัดดาค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่ครูรัตดานะคะ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ครู
ะขอบคุณมากค่
จ้าจะรับ
ขอบคุณแม่ครูมากๆนะครับ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มา ให้แนวทางเนาะ
ค่ะให้แนวทางค่ะ
ค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะติดตามพรุ่งนี้นะคะ
ขอบคุณครับฝากติดตาม
ค่ะติดตามพรุ่งนี้ต่อไปนะคะ
วันที่ยี่สิบสองนะคะ
พรุ่งนี้ค่ะ ค่ะวันอาทิตย์วันที่
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบสอง กันยาหกเจ็ดนะคะ
คลิปนี้ ผมจาก Channel คนจากพรวยก็จบ
ค่ะ
เดี๋ยว
แค่นี้นะครับ
ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอ อ่า พรุ่งนี้พบกันนะคะ
ผมยกมือจะ
วันอาทิตย์ค่ะขอบคุณมาก
ไม่นิ่งแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มันปวดแล้วมันอยู่อย่างเดียว
สวัสดีค่ะ
<laughs> กล้ามขึ้น
อย่างนี้เนาะ
กล้ามขึ้นแล้วต้องยันขาไว้อย่างงี้
<chuckles>
อ่ะมา
เอาเลย
คอยติดตามต่อไปเด้อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยาหกเจ็ด
ธรรมดาถ้า
นะคะ พรุ่งนี้เด้อ
ถ้า ถ้าเครื่องเดียวนะมันก็เปลี่ยนกันได้อันนี้มัน
พี่น้องค่ะ ติดตาม
มัน
สอง
นะคะ
สอง
เครื่อง
แนวทางคุณแม่
ต้องมีขาค่ะพี่
อ่า
นี้ผมอยู่ในรถ
อ๋อมันเกะกะเนาะดูไปมันมันนี่เนาะให้ถูกอ๋อ
อ่าแม่ครูลัดดา ค่ะพรุ่งนี้เด้อติดตาม
เดี๋ยว
ให้เข้า
ช่อง
ถ้า
ทุกงวดได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้เนาะให้ช่อง YouTube มาถ่ายทำให้สบายเนาะพ่อปู่เนอะ
ป้าทิพย์ Channel ด้วยค่ะป้องช่องป้าทิพย์ Channel เด้อ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็ได้มอไซค์แล้วตามที่พ่อปู่ที่ลูกปรารถนาเนาะ
ขอบคุณ แม่ลัดดา แม่ครูลัดดามากค่ะ ขอบคุณค่ะ
งวดหน้าก็ขอให้
ค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะ
เนื่องจากไม่อันนี้เนาะเราจะได้ถ่ายวิดีโอบ้าง
สมปรารถนา ค่ะ